สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited-เรื่องเล่า ข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดป้าบุหลันได้มีการโพสต์บทความลงในกลุ่ม เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชน วี สอง โดยได้โพสต์บทความที่ว่า อสูรแห่งกกอกคติบทเล่นซ่อนหาย เขาโน้มตัวลงรวบร่างแข็งทื่อด้วยความกลัวของเด็กน้อยไว้ในวงแขน เธอดิ้นรนขัดขืนเมื่อเขาทำท่าจะยกอุ้มไม่เหมือนทุกครั้งที่ลงอุ้มอาการขัดขืนของเธอทำให้เขาตระหนกว่าเด็กหญิงจะกรีดเสียงจนคนในสวนยางข้างๆที่กำลังทำงานอยู่ได้ยินเขาเมื่อจนปัญญาเขาจึงยอมจำนนทรุดเข่าลงไปปลอบโยนเด็กหญิงเล่นซ่อนหากับลุงไหม คำว่าเล่นทำให้เด็กหญิงเบิกตาโต ความกลัวสีหน้าขมึงถึงของผู้เป็นลุงคายไปความไว้วางใจดังเดิมกลับคืนเข้าสู่สมอง เด็กหญิงพยักยิ้มรับคำ ไม่ทันรอให้ลุงหันหลังปิดตา แล้วเริ่มต้นนับหนึ่งเสียด้วยซ้ำ เท้าเล็กซอยยิกยิกไปทางซุ้มกอไผ่ใหญ่ ที่ปกติเด็กหญิงหวาดกลัวหนักหนา แต่พวกพี่เคยพูดกันว่ามันเป็นที่ซ่อนชั้นดีในการเล่นซ่อนแอบ เอ๊ะหายไปไหนนะ ลุงบีบเสียงแกงแกงร้องหาหลานสาวใกล้เข้ามา ซุ้มเสียงเหมือนผิดหวังหาไม่เจอของลุงอดทำให้เด็กน้อย อดไม่ได้ หลุดเสียงหัวเราะขิขิออกมาจนได้ แต่แวววับของมีคมในมือลุงที่สะท้อนเงา ในยามที่ลมพัดใบไผ่ผิว ทำให้เด็กน้อยสะดุ้ง อายุเท่านี้เธอไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไรกันแน่ แต่รู้ว่าพ่อเธอเหน็บเอวไปสวนยางบ่อยๆ ลุงถือมีดมาทำไม ความหวาดกลัว เริ่มกุ้มรุมในหัวน้อยๆอีกครั้ง ความกลัวทำให้เด็กหญิงหวีดเสียงเมื่อเห็นลุงเข้ามาในโพรงกอไผ่แต่เสียงหลุดเสียงแค่ครึ่งหวีด มือหนาเล็บสกปรกของลุงก็ตะปบปากไว้ มันแรงจนเด็กหญิงน้ำตาไหล แม้ว่าลุงจะปลอบโยนด้วยเสียงต่ำ อย่าร้องนะ ลุงขอแค่เส้นสองเส้น ไม่ทำอะไรหรอก เด็กหญิงร้องไห้จนสุดเสียง เมื่อปากเป็นอิสระ ส่วนเขานั้น หูดับกับเสียงกรีด โทสะพุ่งพรวดเหนือการควบคุม เอาเงื้อมือขึ้นสูง และฟาดลงอย่างแรงที่ก้นเด็กน้อย มือหนึ่งตะคุบ ครึ่งปาก ครึ่งจมูกเอาไว้ ไม่ให้มีเสียงเล็ดลอด อีกมือจับบ่าเขย่า ลืมไปว่า หลานสาวคนเล็กนั้นเป็นเด็กบอบบางหนักหนา ร่างจ้อยแน่นิ่ง หลังจากที่เบิกตาโพง มองหน้าเขาด้วยความกลัวสุดขีด เมื่อได้สติ เขาถอยห่างจากร่างเล็กที่สลบสลาย ทั้งที่มือยังกำรถขุดคันจ้อย เขาคิดอะไรไม่ออก หากเวลายังเดินไปข้างหน้าไม่ได้หยุดลง เหมือนสติของเด็กน้อย เขาไม่มีทางเลือกนอกจากทิ้งไว้ตรงนั้นก่อน ส่งพระแล้วค่อยคิดกันอีกที บางทีเมื่อฟื้นขึ้นมา หลานอาจจะจำอะไรไม่ได้ เขาก็รอดตัวไป แต่ถ้าหลานจำได้ล่ะ ถ้าหลานเล่าเรื่องถูกทำร้ายล่ะ จะทำอย่างไร เขาทิ้งร่างสลบแน่นิ่งไว้ในกอไผ่กับรถของเล่น เดินกลับบ้านลัดเลาะ ผ่านแนวสวนยางอย่างเหม่อลอย จนไม่เห็นเพื่อนบ้าน หากไม่โดนทัก ปีนี้มากรีดยางสวนนี้หรือ เขาสะดุ้ง และก็รีบปรับสีหน้าให้ไร้พิรุธ พูดคุยกับไอ้พวกลูกอีช่างซัก อย่างแกนๆ ใจกวัด แต่ว่าจะทำอย่างไรกับสิ่งที่ซ่อนไว้ในกอไผ่ เขาไม่รู้เลยว่าการเล่นซ่อนหาครั้งนี้ มันจะกลายเป็นซ่อนหาย เกมนี้มันซ่อนความชิบหายของเขาไว้จริงๆ เขาทิ้งเพื่อนบ้านไว้เบื้องหลัง เดินข้ามถนนกลับเข้าบ้านไม่มีฝาของตนเอง ขณะอาบน้ำอย่างลวก เพราะเหลือเวลาไม่มาก เขานึกอยากจะตบปากตัวเองที่ดันพ่อยปาก ถึงเรื่องตามหาหลาน เขาคิดง่ายๆ ว่าเดี๋ยวใครๆคงต้องตามหาให้ควัก ถ้าเขาพูดถึงมันจะทำให้เขาดูบริสุทธิ์ใจ แต่ลืมนึกไปว่า ไอ้ห่าเอ้ย กูไปรู้ว่าหลานหายก่อนคนอื่นได้ยังไง ถ้ากูไม่ใช่คนเอาไปซ่อนเอง เอาน่า เขาปลอบใจตัวเอง พูดไปแล้วเดี๋ยวคนฟังก็ลืม ถ้ามันไม่ลืม เขาก็แค่แถแถ ความจริงมันต้องพูดเหมือนกันทุกครั้งที่ไหนกันเล่า หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า อ่านแล้วสงสารน้อง เศร้าใจทุกครั้งที่อ่านบทความของป้าหลันค่ะ คนหนอคนใจดำจริงๆ น่าจะมีข้อมูลนะคะป้าบุหลัน ข้อมูลแน่นมาก เหมือนจริงซะเหลือเกิน เศร้าจังเลยค่ะป้า ลูกอีช่างซัก เคยบอกว่า เขารู้ดีว่าคุยเรื่องอะไรกับผม หุหุ มันไม่ใช่มนุษย์ โหดเหี้ยม เกินคน ผลกรรมทำไว้ช่างเลยเถิด ภาพบังเกิด ชั่วร้ายคนใจต่ำ อันธพาลแต่อ้าง ตนดีนำ บาประยำ เลวชาติ คุณไร้มี ปากโกหก ปินปอนกะล่อนลิ้น พูดตีกิน นินทาใส่ป้ายสี อ้างพวกตน ล้วนแต่เป็นคนดี ซ่อนอปีกะเลวกระราก หน้ากากจัน ใจดำบาป หยาบช้า โผล่ให้เห็น สัตว์เลือดเย็น ฆ่ามิตรให้อาสัน เพียงประโยชน์ที่แท้เป็นของมัน ความกระสันสังเวยด้วยชีวี ใครจะเชื่อพฤติกรรมอันจันไร แล้วคนไทยยอมรับความบัดสี มอบสิทธิเสียงเสรีตนพึ่งมี ให้มารชี้ทางไปบรรลัยกัน คนชั่วใต้หน้ากากคนดี ภัยสังคม